ครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำลาวา infinity นะครับ ขั้นแรกเราทำเสาสูงขึ้นไปก่อน 3 ชั้น ทำทั้งหมด 2 เสาครับ จากนั้นก็นำบล็อกมาเชื่อมกันระหว่างเสา นำปลายหินย้อยมาติดไว้ข้างล่าง ส่วนด้านบนเราทำเป็นบล็อกสำหรับใส่ลาวา จากนั้นก็ใส่ลาวาเข้าไป เท่านี้เราก็ได้ลาวา infinity แล้วครับ วิธีการเก็บลาวามาใช้นะครับ เราจะใช้หม้อ cauldron นำหม้อ cauldron มารองไว้ข้างล่าง แล้วลาวาก็จะค่อยๆหยดลงมาจนเต็มหม้อ เราก็เก็บไปใช้ได้ เราจะใช้บล็อกอื่นทำก็ได้นะครับ อันนี้ผมใช้บล็อกหินล้วน บล็อก obsidian บล็อกน้ำแข็ง แต่ไม่แนะนำครับ มันละลาย บล็อกไม้ แต่ทำบล็อกไม้หมดเลยไม่ได้ครับ ลาวามันกระดอนไหม้ไม้หมด บล็อกเพชร บล็อกทราย ใช้ไม่ได้ครับ บล็อกทรายมันร่วง แปะได้แต่ข้างบน บล็อกแก้ว บล็อกแมกมาเพื่อความสมจริง บล็อกฟาง หรือบล็อกฟักทอง หรือจะเป็นบล็อก glowstone เพื่อความสวยงามในยามค่ำคืน แล้วเราก็ทำไปเยอะๆครับ ทำไปเยอะๆ เราก็จะมีลาวาใช้ได้ไม่มีวันหมด